มาลุงเท่ง ดันครับ ดันครับ กินเข้าไปทำลายเบี้ยทำลายเบี้ย ทำลายให้หมด ดันครับดันครับ ดันครับผม ไปครับ ไปครับ ไปครับผม ไปครับ โคนเก้าแล้ว มาไป มาไป ไหลไหลไหลเม็ดไหล เม็ดไหลครับเม็ดไหล กินดีครับ ทีมครับผม ตันครับเอ้ยโอ้โห สดีไหม ชึบชึบชึบเดี๋ยวกระเถิบหน่อย กระเถิบมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า โอ้กินครับ ทำลายเบี้ย เม็ดไป เจาะรูเจาะรู อ่ะยันไว้ก่อนยันไว้ก่อน มาไปครับมาไป ลุกแล้วหนึ่งที เฮ้ยมาโดดครับ โอ้นึกว่าจะไม่หนี ไปครับ กินครับผม หนีครับ ปิดครับผม ทำไรมากินเรือเชิญ หนึ่งตาครับหนึ่งตา อันหนึ่งตาขึ้นไปหนึ่งตา ทำอะไรวะ กินเบี้ย มากินเบี้ยเหมือนกัน แลกกันมา โอ้ไม่ให้ไม่ให้ก็ไม่ให้เหมือนกัน ลุกแม่งก่อนเลยครับทีหนึ่งครับผม หน้าหม่ำ เฮ้ยขอกินม้าหน่อยวะ ม้ามันน่ากิน ไปครับ ไปครับล็อกล็อกล็อก แดกแม่งเลยเรือ กินเรือครับกินเรือ เสร็จเสร็จเสร็จ หนีไปไหนครับหนีไปไหนครับ กินครับบอย กินครับ หนีครับผม ตายแน่ ตายแน่แน่ ตายละตบมาครับผม ตบมาตบมา หน้าหนีไปตัวนั้น อ่ะตบบี้ครับ เฮ้ยจริงๆผมกินตัวข้างบนมันจะดีไหมเนี่ยนะ ถ้ากินแล้วเรากระโดดลุกเนี่ยมันได้ไหมวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โหแม่งป้องกันหมดเลยอ่ะดันขึ้นไปครับ มาเราจะได้ถอยได้ ชึบ สวยงาม ถอนเรือก็โดนกดดีครับ ตายแน่ แยงแยงแยงเข้าไป โดนแน่ผมว่ามาเขาต้องโดนฟรีแล้วล่ะ หนีไปหน่อยหนีไปหน่อยโอ้ยอมโดนกินยอมโดนกิน กินดิครับยอมโดนกินก็ต้องโดนกินละ เอามาเอาเรือกินม้ามาเร็ว <laughs> แม่งกินจริงเว้ยอ่ะกินเข้าไปครับ ง้ายเข้าไป มาขยับไม่ได้ขยับมาหายนะครับผม อ่ะกินครับผมกินฟรีนี่มาก็ต้องกินแล้ว ทำไร มากดดัน ชับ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  อย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชม ตึง แล้วก็ ไงนะ เขากินเรือเอ้ยเดี๋ยวเขากินเราไม่ได้นี่หว่า เขายังกินเราไม่ได้เลยครับ แต่ว่าเรากินมาเขาได้นะ ตึง ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป <laughs> เบลิมครับเบลิมเบลิมเยอะๆดันครับดันครับ ดันครับ โคนขึ้น เบี้ยขึ้นไป เม็ดไปครับ โอเคในสุดเขาก็ดันมาแล้วดีมากดันครับ <laughs> โอ้ให้เราดันยันเว้ยอ่ะโอเคดันยันก็ดันยัน ถึงโอ้โหให้ดันยันหมดเลยเหรอ อย่าเพิ่งดิพรี จะให้ยันไปทั้งหมดทำไมล่ะ กินครับ กินครับม้าเราพิ้วละม้าเราพิ้วละ ดันขึ้นไป ปล่อยม้าตายไปเลยครับไม่สนใจ อยากกินก็กินหมอ ม้าไปตัว เราจะตุมตามกันแล้วนะครับ ทำไร จะตุมตามกันแล้วนะครับ เม็ดไปครับ ไปครับ แลกเม็ดแหละ โอ้จะกินตัวนั้นสองแล้ว กินแล้วครับ ดูซิว่าเขาเอาอะไรกิน เอาโคนกิน ไปครับ อ่ะกดไว้ครับ ดันขึ้นไป ต้องเลือกแล้วล่ะจ้าว่าจะกินตัวไหน เขาต้องกินนะครับไม่กินวุ่นวายนะบอกเลย เอาไปกินตัวนั้น กินครับผม อ่ะกินครับ ไม่ เขาจะมากินเราว่ะ ชักหนีก่อน ไปครับม้าโดด เอ้าไม่กินตัวนั้นเหรอ หนีครับผม อ้าวพลาดปะไพรกินเลยครับผมไม่ต้องคิดเยอะ เดี๋ยวเราลุกกินเรือท่านผู้ชมยันหยวน กินลำไหนดีล่ะเนี่ยมีให้กิน มีให้เลือกกินตั้งเยอะแยะ โอ้ อ่ะกินลำนี้ครับ โดดครับผม เขาจะกินสองสินะ แป๊บนะท่านผู้ชม พึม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  กินสองได้ไหมเดี๋ยว อ่ะไปครับอยากกินสองกินมา ให้กินเลย กินก็ปล่อย โอเค ต่อเลยครับผมไม่ต้องคิดเยอะ อ่ะไปครับกินเรือ กินเรือกันเลย โอเค ลุกเข้าไปหนึ่งเท ผมว่าเขาต้องโดนเขาต้องเสียมาแล้วท่านผู้ชมผมจะกินมาเขา หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหนจ้ายังไงก็ต้องโดน ชึบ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 เฮ้ยไปอีกทีนึงดีกว่า อีกทีเดียวอีกทีเดียว ทีเดียวกระจายแล้ว อะไรอะไร โดดลุกตานุงตานั้น ลุกเข้าไปครับ ไปครับผม ตายแน่นอน หนีไปไหนครับ เสร็จ <laughs>